เอาละครับเรามาพูดถึงสถานที่ของการเวลก่อนดีกว่านะครับ ในช่วงของการเวลนั้นมีหลายช่วงมากๆเลย ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมยันถึง late game นะครับในช่วงต้นเกม ภารกิจที่ทุกคนจะต้องมาทำอยู่แล้วเนี่ยก็คือภารกิจที่เกาะไฟนะครับ ซึ่งก็จะต้องดำเนิน quest หลักไปเรื่อยๆ ปลด map ทีละ map จาก Silver Lake นะครับทะลุต่อเนื่องไปเป็น Silent Forest นะครับ Lost Historic Waterfront แล้วก็ Infinite Mountain ในช่วงของเกาะไฟก็จะมี quest หลักประมาณนี้ แต่ที่ผู้เล่นใหม่จะประสบปัญหาในช่วงแรกก็คือ เมื่อเราผ่านภารกิจ quest หลักใน map แรกแล้วเนี่ย ใน map ที่ 2 ไม่มี quest ขึ้น เนื่องจากว่าเลเวลเราไม่ถึงนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดี ถ้าเลเวลดิจิมอนเราไม่ถึงในช่วงต้นเกม อย่างเช่น map Silent Forest เนี่ยเขาต้องการดิจิมอนเลเวล 55 ทีนี้พอเราทำ quest map Silver Lake ที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับทำเสร็จแล้วดิจิมอนอาจจะเลเวลประมาณ 50 ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ที่อยากจะทำให้มันเวลเทมเวลมอน 55 จะได้ทำ quest ต่อไปได้ มีอยู่ 2 ทางก็คืออันดับแรกคือทุกคนก็สามารถรับ quest รายวัน ของ map นี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น quest รายวัน quest รอง quest ทุก quest ได้ EXP หมด สามารถเก็บ EXP ได้นะครับ ส่วนอย่างที่ 2 เป็นวิธีทางลัด แล้วก็เป็นวิธีของสายขยันนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องปลด map เดินไปเรื่อยๆเลยทุกคน เราจะต้องเดินทะลุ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 ไปหาสถานที่เก็บเวลนะครับ ซึ่งสถานที่เก็บเวลผมจะแนะนำ map Waterfront map นี้นะครับ map Waterfront เนี่ยทุกคนสามารถเดินไปได้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เปิด map อ่ะอาจจะต้องเดินไกลนิดนึงนะครับ map Waterfront เนี่ยเป็น map ที่เลเวลสูง ที่อยู่บริเวณเกาะไฟและเลือดน้อยเราสามารถกำจัดมอนได้ จะเห็นได้ว่าผู้เล่นหลายคนเลือกที่จะมาเวลเกาะนี้นะครับ แทนที่เราจะทำ quest รายวันนะครับ โดยสถานที่ที่ผมจะแนะนำก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้จะมีอาโกมอน แกนดิส แล้วก็โพไวโพโวเคมอน เนี่ยดิจิมอนจำนวนพวกนี้จะเป็นดิจิมอนที่เลเวลสูงของเกาะไฟ ซึ่งให้ EXP ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมาะกับการเวลในช่วงต้น สามารถมาเวลที่นี่ปั๊มยาวๆได้เลยจนถึงเวลประมาณ 90 ผมจะแนะนำเวลประมาณ 90 เพราะว่าถ้าหลังจาก 90 ก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว ทีนี้เวลาทุกคนเวลก็คือเนี่ยตีมอนพวกนี้ได้เลย อาจจะตียากเนื่องจากว่าเลเวลเราต่ำใช่ไหมเราก็ใช้ skill ในการตีได้ครับผม เห็นไหม ก็ขึ้นมา 20 เปอร์เลยทีเดียว อันนี้ผมยังไม่ได้กด booster นะ ถ้ากด booster นี่น่าจะแรงกว่านี้ เห็นป่ะ แป๊บเดียว นี่แหละ การเวลสถานที่เวลแห่งนี้นี่ ตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงต้น สามารถมาฟาร์มได้ยาวๆ แล้วพอฟาร์มเสร็จดิจิมอนเราเวลถึงปุ๊บ เราก็กลับไปทำ quest ที่ map Silent Forest ต่อนะครับ หลังจาก map Silent Forest เนี่ย ก็ทำภารกิจให้เรียบร้อย เมื่อเผชิญหน้า map ต่อไปเป็น Lost Historic ก็จะเป็น map ที่ต้องใช้ดิจิมอนเลเวลประมาณ 65 ทุกคนก็ใช้เทคนิคเดิมอาจจะเดินมาที่นี่ แล้วก็มาฟาร์มเวลต่อ แล้วก็กลับไปทำ quest หลักเหมือนเดิม แล้วก็ map สุดท้ายนะครับ คือ map Waterfront ที่นี่แหละ ต้องการเลเวลดิจิมอน 74 ถ้าดิจิมอนไม่ถึง 74 quest จะ blank blank แบบเนี้ยเนี่ย อย่างผมเอาเวล 38 ออกมา quest blank เลยไม่มี แต่ว่าถ้าผมเอาดิจิมอนที่เลเวลมากกว่า 74 จะมี quest ขึ้นเต็มเลย เพราะว่าสามารถรับ quest ได้เนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขเขาเนี่ยต้องเลเวลถึงไงถึงจะรับ quest ได้ ทีนี้เมื่อทุกคนทำ quest หลักแล้วเนี่ย quest รายวันทุกคนอยากจะทำต่อเก็บ EXP เพิ่มก็เก็บได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับ เมื่อเราทำ quest หลัก map นี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลจนถึง 90 เลย มันก็จะเป็นในช่วงของต้นเกมแล้ว นะครับต้นเกมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากลางเกม แล้ววิธีปั๊มเวลจะเป็นยังไงนะครับ เอาละในช่วงกลางเกมหลังจากที่ทุกคนได้ ทำภารกิจเกาะไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภารกิจเกาะไฟ quest สุดท้ายของ map นี้เนี่ย มันจะคือ quest แลกขนนกของเอลเจมอน ที่จะสามารถสำเร็จ quest เดวิมอนสุดท้ายได้นะครับ ไม่ต้องตีเดวิมอนนะครับเซิร์ฟนี้ไม่ต้องตีเดวิมอน แค่แลกขนนกอันนี้ ภารกิจก็จะเสร็จเลย หลังจากเสร็จภารกิจอันนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆจะต้อง เดินหน้าทำภารกิจไปอีก map หนึ่งนะครับ ซึ่งมันคือ map Server Continent เป็น map ที่เราจะดำเนินเนื้อเรื่องต่อได้ แล้วก็สามารถปลด map สถานที่เลเวลต่อไปได้นะครับ ผมแนะนำ เมื่อทุกคนทำ quest ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ย แล้ว มันจะมี quest ขึ้นทางนี้นะครับ น่าจะต้องรับกับผู้เขาขาวที่หุบเขานิรันดร์ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็จะมาเจอผู้เขาขาวตรงนี้นี่ ซึ่งเขาจะพาเราไป map Server Continent ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โดยเงื่อนไขของที่นี่เนี่ย เลเวล Tamer จะอยู่ที่ 64 นะครับ Tamer นะ ไม่ใช่ดิจิมอนนะ Tamer 64 ถึงจะเริ่มทำภารกิจได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวเราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆ เพื่อเคลียร์ map Desert นะครับแคนยอน นะครับ โดยแคนยอนเนี่ยจะมี quest เวลเทม74 นะ แล้วก็พีระมิด พอทุกคนจบพีระมิดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะพาไปที่ camping site โดยอัตโนมัติ นะครับ camping site โดยอัตโนมัตินะ นี่แหละ นี่คือจุดเริ่มต้น ของการไปเวล map ในช่วงกลางเกมกันนะครับ อาจจะ ไม่อยากทำ quest ก็ได้ อาจจะเดินนำไปก่อนก็ได้นะครับ ผมแนะนำก็คือเดินทะลุทะลุทะลุไปนะครับ ไป Valley of Light ชิบูย่า แล้วก็มาที่มินาโตะซิตี้ map มินาโตะซิตี้นี่แหละ คือ map ที่เราจะไปเวลในช่วงกลางเกมกัน นะครับ สามารถเวลได้แบบยาวๆนะครับ ไม่ว่าทุกคนอ่ะ จะเวลเท่าไหร่ ขอแค่เราตีมอนได้ หรือกำจัดมอนได้ก็สามารถเวลที่นี่ได้แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งพาเกาะไฟแล้วนะครับ ที่ผมแนะนำเกาะไฟก่อนเพราะว่าในช่วงต้นเกมอ่ะทุกคนจะมาที่นี่ไม่ค่อยได้ แล้วก็ตีมอนไม่ไหว แต่ผมเชื่อเลยถ้าเราทำภารกิจเกาะไฟเสร็จแล้วทุกคนจะมีดิจิมอนที่พอตีมอนที่นี่ไหวนะครับ จุดเด่นของมอนที่นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าดิจิมอนจะอยู่บริเวณราวๆ110 บวก 10 บวกบวกนะ แล้วมีดิจิมอนทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นวัคซีน Data ไวรัส ซึ่งมีจำนวนมากด้วย แล้วมีหลายแนวนะครับ ข้อดีของที่นี่ก็คือดิจิมอน มีทั้งระดับหัวหน้ากับระดับปกติ นะครับ ซึ่งให้ EXP แตกต่างกัน ระดับหัวหน้าจะได้เยอะกว่า แต่ระดับหัวหน้าจะโจมตีเราถ้าเราเข้าใกล้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดิจิมอนเลือดน้อย HP เขาน้อยมากทำให้เราสามารถ skill เข้าได้แบบ ใกล้ตายเลยทีเดียว อย่างเช่นดิจิมอนผมเวล 38 นะครับ จริงๆ ถ้าตีธรรมดาก็ตีไม่เข้านะ เพราะว่าเวล 38 เนี่ยมันวืดอยู่แล้ว มันโอกาสที่เราจะ กำจัดมอนยากมาก แต่อย่าลืมว่าเราต้องใช้ skill นะครับ เราก็ใช้ skill ในการเวลเลยทุกคน นี่ skill เดียวก็สามารถปราบมอนได้แล้ว แล้ว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคน เนี่ยทุกคนเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย คือดิจิมอนเราไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามให้มาลอง skill ที่นี่ดูนะครับ พอ skill ปุ๊บ มันได้ EXP เยอะกว่าเกาะไฟแน่นอน เพราะว่าเลเวลเยอะ และเราสามารถปั๊มได้ยาวๆ จนถึงเลเวล 120 ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลเวลเท่าไหร่นะครับ ขอแค่ตีมอนได้สามารถอยู่ที่นี่ยาวๆ จนถึงเวล 120 นะครับลักษณะการเวลไม่ใช่เวลคนเดียวด้วยนะครับ เวลาการเวลเราจะปาร์ตี้กัน อย่างเช่น น้องคนนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะหาปาร์ตี้กันเห็นไหมว่า 98 บวก 3/4 ก็คือ มีปาร์ตี้เนี่ยมี 4 คนเขามี 3 คนและขาดอีก 1 คน ถ้าเรามีเลเวลใกล้เคียง กับเขาเราสามารถไปตีกับเขาได้ การช่วยกันตีจะให้ EXP เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุปกรณ์ช่วยเวลใน EP แรก ต้องกดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดอุปกรณ์ช่วยเวลเราก็จะเพิ่มน้อยนะครับ นี่คือสถานที่เลือกเลย ถ้าเราเป็นดิจิมอนวัคซีนเราก็ตีมอนไวรัสนี่ มอนไวรัสก็จะเป็นหอยปลาหมึก ถ้าเราเป็น Data เราก็ไปตีพวกปลาวัคซีน ถ้าเราเป็นไวรัสเราก็ไปตีนกหรือแมลงที่เป็น Data แม่มดอะไรเงี้ย เท่านั้นเอง ตีมอนชนะทางทำให้เรากำจัดมอนยิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนของกลางเกมแต่บางคนบอกว่าพี่ผมไม่อยากทำ quest อ่ะ มันนาน ทีนี้ผมมีทางเลือกอีกทางหนึ่ง ถ้าทุกคนไม่ทำ quest หลักนะ ทุกคนสามารถมา map นี้ได้เลย นะครับ แต่ทุกคนต้องลงทุนนิดนึง อย่างที่ใคร เพิ่งจบเกาะไฟมาหมาดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากจะขยันปั๊มเวลเทมเวลมอนนะ ทุกคนก็มาตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่โอไดบะ Spiral Mountain คนแก่คนนี้นะครับ แล้วไปที่ Forest Beginning เราต้องเสีย1ที ครั้งเดียวนะครับ ยอมเสีย1ทีครั้งเดียวเพื่อปลด map ในช่วงแรก นะครับ เสียแบบนี้เราไปได้เลยนะครับ Forest Beginning สมมติผมเสียไปนะอ่ะสมมติผมเสียนะครับ เราก็จะไปเจอ Forest Beginning มันจะพาไป map Spiral Mountain ได้เลยนะ map Spiral Mountain เนี่ยดิจิมอนเวล120 บวกนั้นเราตีไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทางลัด เพื่อไป map มินาโตะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดู ว่าไปแบบไหน เมื่อทุกคนมาแล้วให้เดินย้อนกลับเข้าวาร์ปนะครับ นี่เมื่อทุกคนย้อนกลับเข้าวาร์ปจะเจอ map โอไดบะและ โอไดบะซิตี้ นี่ทุกคนจะได้เปิดหลาย map เลย ถ้าทุกคนยอมเสียหนึ่งทีโดยที่มันไม่ได้ทำ quest หลัก มาต่อเนื่องนะ ทุกคนก็จะมาเปิด map หลาย map ได้เลย พอไปมาที่โอไดบะแล้วทุกคนก็ย้อนไปที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือเดินตรงขึ้นสะพานไปก็จะเป็น map มินาโตะซิตี้ที่เราอยู่กันเมื่อกี้เนี่ย ถูกไหม แค่นี้เองเราก็สามารถทะลุ ไปเวล map ในช่วงต้นๆได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องงอ quest ด้วยนะครับเวลไปเลยนะครับ เพราะว่าการเวลแบบนี้เนี่ยช่วยปั๊มเวล Tem ด้วย เวลมอนด้วยนะครับ นี่เองเราก็จะมาถึงที่นี่ถูกไหม สำหรับ map นี้ก็จะเวลถึง 120 นะครับ 120 120 แต่เดี๋ยวก่อนในช่วงที่ทุกคนเลเวลดิจิมอนเวล 99 นะครับ เมื่อทุกคนเลเวล 99 แล้วจะมีภารกิจจากซาซึมะนะครับ ที่ เราจะต้องเอาดิจิมอนตัวนั้นออกมาเวล 99 อะนะ แล้วมาคุยกับซาซึมะ ถ้าจำไม่ผิดไม่คุยกับซาซึมะหรืออยู่ในนี้แหละ คือเขาจะมีภารกิจที่ map ชินจูกุ map ชินจูกุเป็น map ที่เมื่อเรารับ quest แล้วเขาจะพาเราไปเลย มี map อยู่ 4 map นะครับ ตะวันตกกลางวันกลางคืน ตะวันออกกลางวันกลางคืน มันมีอยู่ 4 map เท่านั้นเอง นะครับ เราจะไปทำภารกิจที่นี่ในช่วงเวลมอน 99 เวลมอน 99 ปุ๊บมาทำได้เลย ผมบอกเลยว่า ภารกิจที่นี่ไม่ใช่ภารกิจหลักหรอก แต่ ในช่วงต้นเราสามารถมาปั๊มเวล Tem ได้ อย่างเช่นใครต้องการเลเวล Tem 99 ไวๆเนี่ย แล้วแบบว่าหาปาร์ตี้ไปเวลไม่ได้ อาจจะมาทำ quest ที่นี่ก่อน เพราะเนื่องจากการทำ quest การส่ง quest ให้ EXP ค่อนข้างสูงนะครับ สูงเลย ซึ่งเดิมมันจะมีภารกิจนะ แต่ว่าผมมาทำภารกิจหมดแล้วนะครับ ก็ขอแนะนำว่าถ้าทุกคนเวลมอน 99 อ่ะ ลองมาทำที่นี่ดูนะครับ มันก็ทำไปเรื่อยๆ จนถึงสุดท้ายมันจะเจอบอสอยู่ที่หนึ่งก็คือบอสวัวกระทิง บอสวัวกระทิง ถ้าเราไม่ผ่านติดไว้ได้เพราะว่ามันค่อนข้างยาก ให้เราจบไว้ที่ตรงบอสวัวกระทิง stadium นะครับ เราทำ quest ไปเรื่อยๆเลยจนถึง stadium พอ stadium ปุ๊บเบรกไว้แล้วไปเวลที่มินาโตะต่อ นี่ก็จะเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งสำหรับช่วยในการเวล Tem เร็วแล้วก็เวลมอนให้เร็วในช่วงต้นนะครับในช่วงต้น หลังจากเรา 120 แล้วเนี่ย เราก็มา map ต่อไปเลยนะครับ คือ map โอไดบะ เดินต่อจากมินาโตะซิตี้เขานิดเดียวเองนะครับ map นี้เหมาะกับการเวลตั้งแต่ 120 ถึง 125 เลย เพราะว่าดิจิมอนก็จะมีทุกสายแล้วก็ดิจิมอนจะเลเวลสูงกว่ามินาโตะนิดนึง แล้วก็ เลือดน้อย ยังเลือดน้อยอยู่นะครับ สามารถใช้ skill เพียงไม่กี่ skill นะครับ พวกโจเกตพวกอะไรพวกนี้ skill แรงๆเนี่ยก็จะจัดการมอนได้ไว หาปาร์ตี้เวลกดอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยก็สามารถเวลที่นี่ยันถึง 125 ได้เลยนะครับ ก็ไปเลือกเลยว่าจะเวลในส่วนไหนนะครับ มีหลายแนวด้วยกัน สำหรับ map โอไดบะนะครับ เอาละครับสำหรับต่อไปถ้าเราเลเวล 125 แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้มาเวลที่ map Spiral Mountain ได้เลย เพราะว่า map Spiral Mountain เนี่ยดิจิมอนจะอยู่บริเวณที่ 121 122 123 บวกนะครับสามารถมาเวลที่นี่ยาวๆจนถึงเกือบ 130 ได้ แต่ผมแนะนำว่า ให้พยายามทำ quest หลักด้วย เนื่องจากว่าถ้าเราไม่จบภารกิจ quest หลักนะ ที่โตเกียวโอไดบะนะครับบิ๊กไซส์ แวมฟูจิแล้วก็เวนอมถ้าเราไม่จบเนี่ยภารกิจของ Forest Beginning อ่ะเราอาจจะไปได้ไม่ทุก map นะครับเพราะว่า บางทีมันต้องทำ quest หลัก แล้วมันจะผ่านไปได้เท่านั้นนะครับผมแนะนำให้ทำ quest หลักมาให้ถึงให้ได้ ผมว่าไม่ยาก ไหนๆทุกคนก็เวล 125 บวกแล้วเนี่ย ไปทำ quest หลักมาให้ถึงก่อนนะครับ แล้วก็มาเวล map นี้ ซึ่งเวลาเราทำ quest หลักอ่ะมันจะปลด map ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะพาไปที่ Forest Marionette Metal Empire ถูกไหมแล้วไป map Underground นี่คือการเวล late game อีกสถานที่หนึ่งซึ่ง เป็นการเวลยอดฮิตในช่วงนี้มากเลย เพราะว่าสามารถเวลได้จนถึงเวล1ถึง130 เนื่องจากมันจะมีบอส1ตัวที่เป็น บอสที่ตีแล้วเกิดใหม่ทันที คนก็จะไปร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ที่นั่นก็คือ Underground City สมมุติว่าถ้าเราทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับทำ quest หลักมาเรื่อยๆเลย มันจะสามารถมา map นี้ได้ แต่ถ้าใครไม่ทำ quest หลัก จะไม่สามารถเข้า map นี้ได้เลย แล้วก็จะไปเวลแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแบบไหน นี่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มี Channel 0 อยู่ นะครับ มี Channel 0 อยู่ ที่เขากำลังเวลกันนะ ให้เราทำ quest หลักมาที่นี่นะครับ แล้วก็ warp มาตรงนี้ เดิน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  เดิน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  นี่นะครับ นี่คือบอสมูเกนบอสที่นี่เขาจะช่วยกันตีทุกคนทุกคนจะช่วยกันตีบอสนะครับ เราตีคนเดียวอาจจะไม่ไหว แต่ถ้ามีหลายๆคนช่วยกันน่ะเราสามารถเวลได้เลยนะ เราสามารถเวลได้เลย เพราะว่าบอส ตายหนึ่งครั้งก็ให้ EXP มันก็จะตายเกิดตายเกิดอยู่แบบนี้ ฉะนั้นถ้าทุกคนทำ quest หลักมาถึงแบบนี้เนี่ย อาจจะมาเวลที่นี่ได้เลยยาวๆก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงื่อนไข ของช่วง map แรกๆ ถูกไหม นี่เป็น ดันสำคัญสำหรับการเวลในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมว่า map Spiral Mountain ทุก map นะครับ มี quest รายวันให้เราได้สะสมแล้วก็ทำกัน quest รายวันของ map ที่นี่ ให้ EXP ค่อนข้างสูงมากเลยก็คือ quest ละ 20 ล้าน แถมตังอีก 27M แล้วก็ของ craft Spiral Key อีกนะครับ ผมแนะนำเลยใครที่อยากจะ เก็บของทำ Spiral Key เอาตัวที่เราอยากจะเวลอะรับ quest ด้วย เพราะว่ามันให้ EXP ค่อนข้าง 20 ล้าน นะครับ แล้วบอกเลยแต่ละ map ก็เยอะมากๆ มี quest เยอะไปหมด แต่ละ map ก็จะมี quest รายวันเยอะไปหมดเลยทำทุก map ก็จะเก็บ EXP ได้ค่อนข้างเยอะวันละประมาณ 2-3 เวลในช่วงปลายนะ จาก125 ไป 126 127 128 129 130 ได้เลยนะครับ นี่เป็นวิธีการช่วยเวลหลายแบบ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ